สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 15 แบบเกมมือถือน่าเล่นสุดเทพนะ ที่ต้องมีติดเครื่องเลย คือถ้าคุณอยากลองมองหาเกมน่าเล่นก็สามารถหาเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะ ชื่อเกมไม่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยสามารถดูได้ที่ช่องของมันเลยครับผม เกมอันดับที่ 15 Car X Street ก็ผมมาเกมในแข่งรถกันบ้างนะ ซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลยเป็นเกมในแข่งรถที่ Open World ทีเดียวก็ผมแบบค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ ไม่ใช่เกมแข่งรถที่เราต้องเข้าเส้นชัยอย่างเดียวก็ผมแต่ว่าเกมนี่คือเราสามารถขับเล่นไปไหนก็ได้เลย เพราะเกมนี้ Open World อย่างที่บอกนะแบบกว้างใหญ่มากๆ คล้ายกับว่าคือเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนอื่นก็ได้ก็ผมคือเราสามารถขับรถเล่นชิวๆก็ได้ตามเมืองอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคือเราจะอยู่ในเมืองก็ผมคือแน่นอนเราสามารถขับรถไปตามถนนได้นะถ้าเราเจอใครแข่งรถก็เราก็สามารถไปแข่งได้อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วผมเป็นเกมแนวชิวๆอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมแข่งรถที่มีลูกเล่นเยอะแล้วก็แปลกแหวกแนวก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถปรับแต่งรถของเราได้เยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ซึ่งเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 14 WarZ Mobile ก็ผมไม่พูดถึงไม่ได้ในเกมนี้ ซึ่งตอนนี้คือมีประเด็นเรื่องนี้ก็ผมคือต้องบอกว่า WarZ เนี่ยกำลังจะพัฒนาบนมือถือนะ <laughs> สำหรับใครที่เคยเล่น WarZ หรือว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวฟาร์มของก็นี่เลย ซึ่งเกมนี่คือเราไปค่ายเกมแนวที่เราจะได้เอาชีวิตรอดตามเมืองต่างๆก็ผมแน่นอนจะมีเหล่าผู้ดิบซอมบี้ต่างๆมากมายเลยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ ซึ่งแน่นอนคือเราสามารถฟาร์มของตามเมืองต่างๆได้ แต่ถ้าเราโดนฆ่าตายเนี่ยคือของก็จะตกลงไปนะ และถ้าเรารอดชีวิตออกมาได้ก็ของที่เราฟาร์มได้มาก็จะเป็นของเราครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเกมได้มาเมื่อไหร่คือจะทำคลิปบอกอีกทีครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเกมนี้ เกมอันดับที่ 13 Fortnite Mobile ก็ผมมาเกมแนว Battle Royale กันบ้างนะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักเกมนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเล่นเกมนี้ใช่ไหมต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale ก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งอาจจะมีเพื่อนหลายๆคนที่อาจยังไม่รู้ว่าตอนนี้เกมนี้เราสามารถเล่นบนมือถือได้แล้วนะเจ๋งมากๆเลย ซึ่งในเกมนี้คือจะมีตัวละครเยอะมากๆให้เราเลยเลือกเล่นก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คือจะมีลูกเล่นในการเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลย ต้องบอกกันว่าเกมนี่คือเปิดมาหลายซีซั่นแล้วแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่ชอบ Fortnite อยู่แล้วก็อยากเล่นบนมือถือก็ลองดูเกมนี้ได้นะซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นกับผมและก็เพื่อนได้ด้วยเกมนี้ เกมอันดับที่ 12 The Division Mobile ก็ผมแต่หลายคนเนี่ยรอคอยเกมนี้อยู่เหมือนกันใช่ไหมซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้ก็จะลงมือถือแล้วนะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะเล่นตามภารกิจในเรื่องไปก็ได้ก็ผม แต่ว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ซึ่งในเกมคือเราต้องเล่นตามภารกิจในเรื่องอยู่แล้วนะคือจะมีทั้งภารกิจหลักแล้วก็ภารกิจย่อยด้วย แต่ว่าในเกมนี้จะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ครับผม จะมีสายอาชีพให้เราเนี่ยเลือกเล่นด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่มีในเรื่องแล้วก็ยิงแบบมันดุเดือดก็นี่แล้วก็ผมอย่างที่บอกเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยอลังการการสร้างพอสมควรนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 11 One State RP Life Simulator ก็ผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ หรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นในเกมได้นะเจ๋งมากๆเลยที่สำคัญเนี่ยคือเกมนี้คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมเป็นเกมแนว Open World ทีเดียวด้วย และที่สำคัญในเกมนี่ภาพสวยพอสมควรนะ ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมใน GTA แบบออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้ก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ที่เน็ตนะ เกมอันดับที่ 10 Cyber 007ก็ผมสำหรับใครที่เป็นสาวกของ 007 อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายเกมมาสายลับอะไรอย่างนี้ เราจะได้ทำภารกิจ mission ต่างๆ มากมายแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเราจะได้ต่อสู้สุดเดือดก็ผมสำหรับใครชอบในเกมมาต่อสู้แล้วเกมแนวบู๊ก็นี่แล้วก็ผมจะมีอะไรให้เราทำคือเยอะมากๆนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจเยอะมากๆผมเราจะได้ต่อสู้แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆมากมายด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 9 Zombie State ก็ผมสำหรับใครที่จะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดหรือว่าจะได้เกมแนวที่เราสามารถต่อสู้กับซอมบี้ได้ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมก็คือซอมบี้เนี่ยจะคลั่งมากๆก็ผมเราก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดไปให้ได้ไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียวจะมีเหล่าบอสต่างๆมากมายเลยด้วย ซึ่งเกมก็คือภาพค่อนข้างสวยนะคืออลังการการสร้างมากๆก็ผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 8 Warface Go FPS Shooting Games ก็ผมสำหรับใครที่จะได้เกมแนวยิงปืนหรือว่าอยากได้เกมใน FPS ที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถต่อสู้คนอื่นได้เล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็ผมจะมีอาวุธปืนหลากหลายอย่างให้เราได้เลือกใช้ด้วยต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยมากๆเลยนะสำหรับใครกำลังตามหาเกมใน FPS ที่เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ก็นี่แล้วก็ผมจะมีหลากหลายโหมดจะมีอะไรให้เราทำคือเยอะมากๆเลยนะแน่นอนเกมนี่คืออาวุธเยอะมากๆครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 7 Disney Storm ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมเหอรถหรือว่าชอบดิสนีย์อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะ ซึ่งเกมนี่คือจะมีตัวละครจากดิสนีย์เนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมเราสามารถเล่นตัวละครที่เราชอบได้ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือภาพสวยสีสันสดใสมากๆเลยนะคืออารมณ์คล้ายเกมในการ์ตูนเลยก็ว่าได้เลย ซึ่งภายในเกมนี่คือเราจะได้แข่งรถกับผมคือต้องบอกว่าจะมีเรื่องเนี่ยคือเยอะพอสมควรนะต้องบอกกันว่าเกมนี่คือไม่ใช่เกมแข่งรถที่เราต้องขับรถเข้าเส้นชัยอย่างเดียวแต่ว่าจะมีพวก skill ต่างๆมากมายให้เราได้ใช้ด้วยนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายด่านมากๆครับผมซึ่งแต่ละด่านนี่คือท้าทายมากเลยสำหรับใครที่ชอบดิสนีย์หรือว่าอยากได้เกมในแข่งรถสุดมันก็นี่แล้วก็ผมภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะภาพสวยมากๆเลย เกมอันดับที่ 6 Samurai Shadow ก็ผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยจะได้เกมเป็นซามูไรมากกว่าเป็นเกมมันต่อสู้มันๆเนี่ยมีไหมเนี่ย <laughs> นี่แล้วก็ผมซึ่งบอกในเกมนี่คือเป็นเกมมันต่อสู้มันดุเดือดมากๆเลยเพราะในเกมนี้คือจะมีตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะคือเราสามารถใช้ต่อสู้ได้ครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมมาต่อสู้แล้วเกมในซามูไรก็นี่เลยต้องบอกในเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 5 World War II Frontline 1942 War Game ครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมแนวสงครามก็นี่แล้วครับผม ซึ่งสำหรับใครกำลังตามหาเกมแนวสงครามแต่ก็หาไม่เจอสักทีก็นี่แล้วก็ผมได้ไปเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือเราจะได้ลุยแบบสงครามแบบเต็มรูปแบบนะก็ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หรือว่าสนามที่เราใช้เล่นเนี่ยคือสมจริงมากๆแล้วครับผม ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธต่างๆให้มากมายให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะสำหรับใครกำลังตามหาเกมแนวสงครามก็นี่เลย ต้องบอกในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครให้เราเล่นด้วย ต้องบอกว่าเกมเนี่ยอาวุธเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมเราสามารถเลือกใช้ได้นะ แต่ว่าต้องเก็บเงินก่อนอะไรอย่างนี้สำหรับใครสนใจเกมสงครามก็นี่แล้วก็ผมภาพสวยพอสมควรนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อไหนก็ผมติดเครื่องเอาไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 4 Hitman Sniper The Shadows สำหรับใครที่เบื่อเกมธรรมดาทั่วไปแล้วอยากได้เกมยิงปืนก็นี่เลยก็ผมต้องบอกเลยเกมนี้ไม่ใช่เกมยิงปืนที่เราต้องเดินยิงอะไรอย่างงี้นะซึ่งเป็นเกมแนว sniper ก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครเยอะมากๆให้เราเลือกเล่นนะคือเราสามารถเลือกเล่นตัวละครที่เราชอบได้ครับผม3ตัวเนี่ยเยอะไหม <laughs> ซึ่งจะบอกว่าเกมคือเราสามารถแข่งคนอื่นได้ด้วยนะคือแข่งแต้มอะไรอย่างงี้นะว่าใครทำแต้มได้ดีกว่าอะไรอย่างงี้ภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเยอะมากครับผมจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราเนี่ยทำด้วยนะซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนว sniper ที่น่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่ายหรือว่าชอบไปเกมแนว sniper ในเกมแนวยิงปืนอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเชนนะเกมนี้น่าเล่นมากๆแล้วก็ผม เกมอันดับที่ 3 Grand Theft Operation GTO ครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมในมาเฟียก็นี่เลยนะบอกในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะพอสมควรครับผมจะมียานพาหนะเนี่ยคือหลากหลายรูปแบบว่าไม่ว่าจะเป็นบอลลูนหรือว่ารถต่างๆ หรือว่าเครื่องบินต่างๆ จะมีให้เราเลือกใช้เนี่ยคือเยอะมากๆครับผมเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมในแก๊งสตาร์ก็นี่แล้วครับผมคือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการขับรถเล่นหรือว่าต่อสู้ตำรวจคือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราทำได้เลยในเกมนี้เพราะฉะนั้นสำหรับใครสนใจต้องบอกในเกมนี้ภาพสวยพอสมควรนะสมบูรณ์ไหลมากครับผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเฉลยก็เล่นได้นะตั้งเร็วมากเลยติดเครื่องไว้ได้ครับผม เกมอันดับที่ 2 Gangster Crime ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมใน Gangster มากๆอยากได้อีกเกมหนึ่งก็นี่แล้วครับผมต้องบอกในเกมนี่คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมต่อสู้ด้วยนะซึ่งจะมีเหล่าสัตว์ประหลาดต่างๆสัตว์ประหลาดสู้มาอะไรที่จะออกมาเราก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ต้องต่อสู้ให้ได้ครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือนอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถเสกรถหรือว่าทำอะไรก็ตามที่เราทำได้แล้วผมในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเยอะพอสมควรนะภาพก็สวยด้วยเกมนี้ซึ่งเกมนี่คือความจำน้อยมากครับผมถ้าเทียบความจำกับกราฟิกแล้วในเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครกำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถป่วนเมืองตั้งใต้หรือว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยต้องบอกว่าสำหรับใครที่สนใจเกมใน GTA อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีผู้เยี่ยมต่างๆจะมีบ้านร้านอาหารต่างๆก็จะมีครบเครื่องหมดเลยก็ผมสำหรับใครที่ตามหาเกมนั้นที่เราสามารถสมบัติได้ก็นี่เลยแต่ต้องบอกในเกมนี้ภาพก็สวยก็จริงแต่ว่าเกมไม่ต้องใช้เด็กเล่นนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ติดเครื่องไว้ได้ก็ผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 1 Final Fantasy Ever Crisis ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้หรือว่ายังในเกมไหนที่มีตัวละครเยอะก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมในแฟนตาซีที่น่าเล่นมากๆเลยครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครที่เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ย skill นะอลังการมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจในเรื่องให้เราทำด้วยครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครชอบในเกมแนวนี้ไม่อยู่แล้วหรือว่าชอบในเกมต่อสู้อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ทุกชนิดนะ โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนจะได้เกมอะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยเกมยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมจะมีเกมนั้นอีกเพียบเลย ให้เพื่อนๆสามารถหาเกมนั้นเพิ่มเติมได้นะ สามารถกดดูคลิปต่อไปได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะ See you again my friend บ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ